เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยัง
ถอนหมอย
หันหน้ามา
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่
ถอนหมอย
ฮะถอนหมอย
ถอนหมอย
หมอยหยังคะใส่ใส่มึงดูถอนหยัง
หมอย หมอยแมงภู
เอาบ่ใส่
อ่า เด
ใส่ของคุณอ่ะ
เด็กค่ะ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเอฟนะคะ
โอ้ โตไงฮะจ้าถอนหมอยถอนหมอยอันหอยมังผูวะตี
แมนท่านบ่หอยหมอยมันกินยาก
ฮ่ามึงเอ้ยกูเลยคิดว่าหอนหมอยเจ้าของ
มันคาแขว
จักละ
หอยแมงภู่โล
ใส่ใส่เป็นไหนใส่หมอยหมอยหมอยเป็นไหนหมอยหอยมังผูนะ
เด้หมอยแมงภู่ยินเด้
อ๋อให้ต้องถอนไหนอ่ะถอนดึงขึ้นหรือดึงลงอ่ะ
ดึงขึ้นก็ได้ดึงลงก็ได้
ถอนง่ายบ่
ถอนง่าย
หอยมังภูคือโตไงเสือ
อืมอืม
จะกินทะเลหอมหอม
หอยแมงพี่
หอยแมงพี่หอยแมงพี่
หอยแมงภู่พี่อุไรซีฟู้ดนะคะ กิโลละสี่สิบบาท
ฮะ
สามกิโลหนึ่งร้อยบาท
กิโลเท่าไหร่นะสี่สิบ
สี่สิบสามกิโลร้อย
คือกินทุกอาทิตย์ฮะซื้อไม่กินดีดีดอก
อ้าว บ่ว่าล่ะเนาะมากกินหอย
ว้าบอจะหอยแล้วสดอีหลีอยู่เต็มจุลูจีรีดี
หอยใหญ่ๆนะคะ
เอออุไรซีฟู้ดนะคะนี่ไม่ได้ค่าจ้างค่าจ้างรีวิวอะไรนะคะอร่อยจริงก็คือบอกว่าอร่อย
อืม
กินอีกแล้วค่ะวันนี้กำลังจะมานึ่งค่ะนึ่งใส่อะไรคะ
หนึ่งไส้อันใบโหระพาจ้า
ใส่เป็นโหระพาไม่ใช่ผักอันกะเพราบ่
บอโหระพากับพ่อหอมห่วยๆละ
กะเพราเอาใส่ตะไคร้ไหม
น้ำใจบอเมืองน้ำจิ้มเล่า
น้ำจิ้มวะ
น้ำจิ้มเพิ่นกระแซบนะคะ ขวดละสามสิบบาทค่ะ
เออเอ้าแต่ก่อนแล้วก็แถมอันนี้ตั้งหากบ่แถมนี่บ่
อันนี้บ่แถมดอก
ฮะ
อันนี้เราให้สามสิบบาทนี่
อันนี้แถมป่ะแม่
เด้อันแถมก็มี
อันแถมกับมีบ่
อันนี้แถมเนี่ยอันนี้แถม
อ๋อนี่ไงอันแถมก็มี
อืม
แต่ว่าบ้านเรากินโป่มนะจ๊ะไม่พอจ้ะเพราะน้ำจิ้มต้องแซ่บมากแซ่บดัดปากอ่ะ
ซับตัดสวด
เออแซ่บจวดจ้าดอีหลี
เบอร์ติดต่อนี่ รีวิวให้เราได้นี่เบอร์ติดต่อ ผู้ใดอยากได้หอยสดๆ
ใช่ป่ะ
นี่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 
นี่ป่ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองหนึ่งห้าเจ็ดหกเบอร์แล้วนะ
โอ๊ย อาเมืองหัน
อืม
โอ๊ยมือกูจะไปเอาหอยฟรีก่อนจัวเขาจะรีวิวอะไรเป็นนี่ <laughs> แต่อร่อยจริงนะคะนี่น้ำจิ้มนางอร่อยจริงอ่าบะเสือเป็นเล่าเลยจ้ะคือแซ่บจวดจ้าดตัดปากอีหลีแซ่บเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาหมดดึงไหมเสร็จแล้ว <laughs> อ่ะดึงไหมอยู่แล้วมันเลยอ่ะโอเคไปมันดึงไหมไปก่อน
หมอยกระดึงยังพอแล้ว อ๋อ
หยุดจ้ะเมืองเครื่องหอมมากสดคือได้กลิ่นทะเลนางเฝ้าค่ะทำไมอยู่คะนี่เมืองนางเฝ้ากินยังฮะนาเฝ้าคักเนาะ
น้ำชา
กินซ่าพ่อมบอง
แมน
เอาไว้กินกับหอยแมงภู่นี่บ่
นี่เด้ นี่เด้สุกแล้วตัวนี้
ใส่เข้ากันบ่
น้ำชา อืม
เป็นไงรสชาติกินกับน้ำซาโอ้โลด
เหมาะมากกับปีใหม่
มันเหมาะกันบ่
เข้ากันครับ
เหมาะกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสบ่
อืม
ปกติเขากินอันไก่ง่วงมันบ่คะ
หอยนี่หมอยนี่แหละแซ่บที่สุด
มันบ่
อืม
ที่สุดเลยบ่
ได้
ร้านไหนที่สุดนะ
อุไรซีฟู้ด
<laughs> ขายใส่คะ
ตลาดกับในบ้านขายทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ
แต่ ตลาดโรงเรียน
อืม
ขายตลอดไม่วันหยุดราชการ
อืม
ต้องที่
อุไรซีฟู้ดฟู้ดฟู้ด
<laughs> แต่ขาดที่ฟิวมาดิ
บอผมว่าเติมไม่จะขีดนะบุ
<laughs> เออบอแต่ก็แซ่บอีกนะค่ะรีวิวตามรสชาติค่ะ
อืม
คันบ่แซ่บเด้
เอาไปไว้ให้
<laughs> เอาให้เป็ดกินเถอะตัว
ไม่เป็ดกินไม่ได้
<laughs> กับข้าวนะคะร้านไหนอีแท่นกินแล้วบ่แซ่บอีแท่นไม่ใช่ให้เป็ดกินนั่นจ้าแต่อันนี้นั่งเฝ้าจ้าเอาไปบ่ายนะ
คุณตัวใหญ่ตัวเต
กิน เออโหใส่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 มึงดู
ตัวใหญ่ๆแก้วมาแล้วจำอีหยังนี่
มันก็โหดไปเรื่องปกติของหอยแมลงภู่แต่รสชาติเด้
เต็มสิบให้สิบหวานด้วยด้วย
มันสดบ่
เขาเป็นน้ำกินเบียร์บุ
เออ โอ๊ยบ่แม่นเบียร์น้ำซ่า
น้ำซ่า
เดี๋ยวกูติดอันบล็อกถึกบล็อกอีกละกินน้ำซ่าจ้า
โอเคจ้าเดี๋ยวไปตำแก้ว
มาเด้อจ้าปีใหม่นะพูดจากอันนี้นะไปซื้อมากินได้เด้อค่ะสามโลร้อยเนี่ยตัวแซ่บๆใหญ่ๆเอาฝาใหญ่เด้อค่ะมันเป็นอันเนื้อใหญ่เพราะว่าหอยแมงภู่กับตัวหน่อยอยู่แล้วเอาหืม
เศร้าไทยเถอะ
เอาเป็นอย่างล่ะ
อืมยังหิวข้าว
สิกินแล้วสบอ
สิกินแล้วแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง
อ่ะใครแหละบ๊ายบายสันนะ
บ๊ายบาย